สวัสดีครับ มิตรรักแฟน YouTube ที่น่ารัก ทุกท่าน จากมณฑลคนชอบแหล่งน้ำ วันนี้วันพุธ ที่ 14 เมษายน 2564 วันนี้จะมาคุยเรื่องที่ สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง เอาเมื่อไหร่นะครับ ที่ทางรัฐบาลจะเอาจริงเอาจัง กับเรื่องการกู้ยืมเงินเนี่ย คือว่าการกู้ยืมเงินเนี่ย ควรจะเป็นการกู้ของทางรัฐบาลเท่านั้น ทุกคนประชาชนที่เดือดร้อนให้มากู้ยืมเงิน กับทางธนาคารที่รัฐบาลเขาจัดเตรียมเงินไว้ให้สำหรับการทำมาหากิน ของพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ทางรัฐบาลพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือ ทุกๆครอบครัวทุกๆคน ทุกๆหมู่บ้าน ไม่ว่าท่านจะ ปีนี้ท่านจะเจอสภาพ ภัยแล้งหรือน้ำท่วม ปีต่อไป อย่างปีเนี้ย จะเจอเหตุการณ์แบบนั้นแล้วมันก็อาจจะ ผลผลิต เสียหาย ไม่มีข้าวไม่มีปลาไม่มีอะไร เพราะว่ามันไปกับน้ำไปกับภัยแล้ง ปีต่อไปก็สามารถกู้ได้ คือให้โอกาส คือยังสามารถไปกู้มาทำมาหากินได้เรื่อยๆ เพราะว่าเป็นมันก็เป็นเหมือนกันหมดทั้งประเทศ ทั้งจังหวัดทั้งหมู่บ้าน ไม่ใช่นำเงินไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายที่ไหน เอามาทำมาหากินกันแล้วมันเกิดภาวะภัยแล้งน้ำท่วม เสียหายทั้งหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นเหมือนกันหมดทุกบ้าน ทั้งหมู่บ้าน รัฐบาลก็พร้อมให้การช่วยเหลือตลอด ปีนี้ไม่ได้ปีหน้าก็ให้ ปีไหนไม่ได้ กี่ปีก็ช่าง ก็ยังให้การช่วยเหลือ เท่าที่ รัฐบาล จะช่วยได้ไง คือตามกำลังเงิน นะครับ ยังไงรัฐบาลน่ะ ธนาคาร ทุกธนาคาร ที่เป็นของรัฐบาลพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือ ประชาชนคนไทย ตลอด ตามกำลังเงิน ที่ทางไอ้รัฐบาลทางธนาคารมี ทีเนี้ยเมื่อไหร่จะ ทางเจ้าหน้าที่ทางรัฐบาลเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะเอาจริงเอาจังกับเรื่องที่ว่าไปกู้นอกระบบเนี่ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ทำยังไง เพราะมันทำให้ประชาชนเดือดร้อน ทำให้ มีการ เบียดเบียนกัน มี สิ่งที่ทำให้มัน ประชาชนเดือดร้อนอ่ะ คำว่าเดือดร้อนเนี่ย มันรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันมีการ ทำร้ายร่างกายกัน มีการขู่มีการ ถึงขนาดฆ่ากันตายก็มีนะฆ่ากันตายเลยนะ เยอะเลยนะ ตบตี กักขัง แม้กระทั่ง ฉุด อุ้ม บางรายถึงขนาด ลูกหนี้ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย แล้วก็ยังสาวเนี่ย เอาไปขายตัวก็มีนะ ถึงขนาดนั้นเลยนะ เพื่อลบล้างหนี้สิน มันเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างที่มันทำให้ เกิดความเสื่อมเสียกับประเทศไทย เมื่อไหร่มันจะหมดไป สักที นะ คือไอ้เรื่องหนี้นอกระบบเนี่ย ไอ้ไม่ว่าใครก็ช่างอะ ที่มันไม่ใช่ของทางรัฐบาล ให้มันหมดไป แล้วปัญหาทุกอย่างมันจะหมดไปเอง ถ้าใคร ไปเอาเงินหมวกกันน็อก ไปเอาเงินทางไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่มันจะเป็น จะไปเอาเงินเถ้าแก่จะไปเอาเงินคนที่เขาให้กู้ให้อะไรเงี้ย เก็บดอกเท่าไหร่ก็ช่างอ่ะ เมื่อไหร่มันจะหมดไปสักทีมันคือเอาจริงเอาจังอ่ะคือมันต้องมีความผิดที่ว่ามาก สำหรับคนที่ให้กู้เนี่ย คือมันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนไงมันไม่ใช่ว่าทำให้เขา สบายทำให้เขา อยู่ได้ คือมันเป็นระยะเวลาคือ ประเดี๋ยวประดาวไงมันไม่ใช่ ตลอดไปอ่ะ ไม่ใช่แบบสุขสบายมีกินมีใช้ ปลดหนี้ได้ หมด มันไม่ใช่อ่ะมันทำให้เพิ่มภาระขึ้นมาอีก คือตอนให้มาตอนครั้งแรกอ่ะมันเงินจำนวนมากมันก็เหมือนจะสบายอ่ะนะว่าช่วยเหลือ แต่ดอกอ่ะพอมันนานเข้านานเข้าเนี่ยมันก็ไม่เห็น ใครจะอยู่ได้อ่ะนะ ต้องโดนยึดบ้าน ยึดรถ ยึดที่ ทำมาหากินทุกอย่างแม้แต่อิสรภาพอ่ะ ต้องคอยหลบหลบซ่อนๆเขามาทวงหนี้ เขาทำร้ายร่างกายไม่มีให้ ถึงขนาด ตบตี แม้กระทั่ง โดนยิงโดนแทง ถึงขนาดเสียชีวิตเยอะแยะเลย เมื่อไหร่จะหมดไปสักทีไอ้เรื่องพวกนี้มัน อยากให้เจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจัดการให้จริงจังเลย ไม่ให้มี คนที่ให้กู้เนี่ยต้องมีความผิด นอกจากเป็นของทางรัฐบาลเท่านั้น ให้มันหมดไปซะไม่ว่าหมวกกันน็อกหรืออะไรก็ช่างอะ ทางฝ่ายไหนก็ช่างอะ จะเป็นบริษัทไหนจะมา หรือว่าใครก็ช่างเถ้าแก่ตรงไหนก็ช่างอ่ะให้มันหมดไปไม่ต้องมีการให้ถ้าใครจะเอาให้ไปเอาที่เอาเงินกับทางรัฐบาลเท่านั้น ให้ไปทำเรื่อง กู้ยืมเงิน กับทางธนาคารทุกสาขาของรัฐบาล ห้ามไปยืม ถ้าใครไปยืมให้มีความผิด แต่ความผิดเนี่ยน่าขอให้เป็นความผิดของคนให้ยืมมากกว่า อย่าให้เดือดร้อนถึงไอ้ ประชาชนเลย คนไหนให้ยืมคนนั้นมีความผิด ส่วนพี่น้องที่ว่า ไปหยิบยืมของไอ้พวกหมวกกันน็อกหรือว่าพวกไอ้เฒ่าแก่ที่ไหนก็ช่างอ่ะ ไม่ต้องไปคืนให้ ไม่ผิด นะเขาอยากให้มาเองอ่ะเราไม่ผิด แต่ความผิดทั้งหมดอ่ะให้ไปอยู่ที่คนให้ยืม พวกหมวกกันน็อกพวกเฒ่าแก่เนี่ยเอาให้เอาตำรวจเอาจริงๆจังๆไม่ต้องผิด นะประชาชนเนี่ยจะไม่ผิด เขาอยากให้ยืมเองอ่ะ มันจะได้หมดไปสักทีไง เขาอยากเอาเงินมาแจกมาจ่ายเราเองอ่ะ จับให้หมด แล้วก็ไม่ต้องไปคืนให้ด้วย ประชาชนที่ได้เงินไปแล้วเนี่ยไม่ต้องไปคืนให้พวกหมวกกันน็อกเนี่ยพวกเฒ่าแก่ที่ไหนก็ช่างอ่ะที่ให้มาหยิบมายืมเนี่ย เราไม่มีความผิดด้วย เขาให้เองอ่ะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องไปเอาผิดกับ ประชาชน เพราะ นะ มันถึงจะหมดไปถึงจะเข็ดไง พวกที่ให้ยืมเงินถึงจะเข็ด แล้วถ้าจะยืมเนี่ยให้มายืมกับทางไอ้รัฐบาลเท่านั้น ทุกสาขา ให้มากู้ยืมกับทางรัฐบาล นะครับ ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับ จะได้หมดไปจากประเทศไทยสักที เพราะว่าประชาชนเดือดร้อนกันมาก ไม่มีที่จะอยู่ไม่มีที่จะทำกิน แล้วก็ถูก คุกคาม ทำลายร่างกาย ถูกยิงถูกแทง ถูกตบตี ไอ้ที่ตายก็เยอะเลยที่ตายที่เสียชีวิตไปก็เยอะ จากการทำร้ายของไอ้พวก ที่ให้กู้ยืมเงินเนี่ย ของเอกชนเนี่ย อย่าให้มี ให้หมดไปซะ ให้กู้ยืมกับทางรัฐบาลอย่างเดียว นะ เพราะว่าถ้าจะไปเอาผิดกับ ชาวบ้านเนี่ย ว่าใครไปกู้ยืมมีความผิดเนี่ย ชาวบ้านมันเดือดร้อนอยู่แล้วอ่ะแล้วไปเอาความผิดอีกเนี่ยมันก็จะไปกันใหญ่ เอาถ้าเกิดว่า เอาโทษเนี่ยไปเอากับคนที่ให้กู้จะดีกว่า คืออยากให้ชาวบ้านเองอ่ะ ชาวบ้านไม่ต้องคืน นะ ถ้าเป็นไอ้พวกไอ้หมวกกันน็อกหรือว่าเฒ่าแก่ที่ไหนก็ช่างอะ ที่ว่าหากินแบบเนี้ย ใครก็ช่างที่หากินแบบเนี้ย คือมันมีอาชีพให้ทำกันเยอะแยะเลยแต่ทำไมไม่ไปทำ ต้องเอาเงินมาหว่านเอาเงินมาให้คนนั้นคนนี้ยืม แล้วก็มาเก็บดอกเขาเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้เพราะการเก็บดอกเนี่ย แล้วก็ การริบทรัพย์สินของผู้อื่นเนี่ย หาช่องทาง ที่จะได้ที่ทาง ได้บ้านได้ที่ดิน ได้ทุกๆสิ่งอย่างทุกๆสิ่งทุกๆอย่างของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเนี่ยหาวิธี ซึ่งมันไม่ถูก ทำแบบนี้ไม่ได้ งานการเขามีให้ทำเยอะแยะทำไมไม่ไปทำมาหากิน ทำไมต้องมาทำแบบนี้ ทำให้ประชาชน ลำบาก หยุดได้แล้วนะครับหยุดทำแบบนี้ได้แล้ว คือหาช่องทางไง พอเขาไม่สามารถ แต่ตุ๊กแก เล่นกับเขา แต่เราไม่ทำเสียงอย่างนี้เขาก็ไม่ร้องต่อ อยู่มาตั้งแต่ตัวน้อยๆแหละ เนาะเนี่ย นะ ให้มันหมดไปสักที ปราบให้มัน หมดสิ้นไป แล้วก็อย่าไปเอาเรื่องกับประชาชน คนกู้ยืมเนี่ย เขาอยากให้ยืมเองอะ จับนะถ้ามีหลักฐานนะ จับให้ได้ ให้มันหมดไป ประชาชนไม่ต้องไปใช้ไม่ต้องไปให้เขา เขาอยากให้เรามาเอง รู้ว่าใคร เป็นคนให้ยืมเนี่ยแจ้งเลยแจ้งจับให้หมด ให้เขาทำมาหากินให้มันสุจริตอย่าให้เขาทำแบบนี้ เขาหาช่องทางร่ำรวยกับพวกเราอ่ะ พอไม่มีเราไม่มี เขาก็ริบ ยึดบ้านยึดที่ไร่ที่นาทำให้เราแย่ ไม่เขาไม่เหมือนทางรัฐบาลนะเขาช่วยเหลืออย่างเดียว เราเป็นคนในแผ่นดินไทยเราเป็นคนเจ้าของพื้นที่เจ้าของแผ่นดิน คนไทยจะไม่มีที่อยู่ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ได้ยังไง ไม่ได้ จะให้ไประหกระเหินตะเตพเนจรนอนตามป่าตามเขา ตามถนนหนทาง ข้างทางสารลมไม่ได้ตามวัดตามวาเงี้ย เราเป็นเจ้าของบ้านเราต้องบ้านก็ต้องเป็นของเราที่ดินก็ต้องเป็นของเรา จะมาให้พวกไอ้ ที่ว่านี่ให้กู้ยืมนอกระบบเนี่ยไม่ได้ จะเป็นเฒ่าแก่จะเป็น ใครมาจากไหนก็ช่างอะ จะเป็นไปได้อะเราเองนี่แหละสำคัญอย่าไปเอาเงินเขา ไม่ต้องไปเอาเงินเขามา ถึงเขาให้ ก็ไม่ต้องไปคืน แล้วก็ทางไอ้ รู้ ที่ไหนไปแจ้งตำรวจที่นั่น ให้ทางรัฐบาลเนี่ยเอาจริงเอาจังปราบปรามให้หมด คนไหนเป็นคนให้กู้ จับให้หมด ให้มันหมดสิ้นไปจากประเทศไทยเนี่ย บ้านเมืองเราจะน่าอยู่มากกว่านี้ นะ ผมเชื่อว่าบ้านเมืองเราจะ ทุกท่านจะ นอนหลับกินอิ่มนอนหลับไม่เผาไม่สะดุ้งไม่ต้อง หลบซ่อน เวลาเขามาทวง ส่งคนมาทวง มาขู่ มาด่ามาว่าให้มันหมดไปสักที เราต้องการให้เป็นแบบนั้นแหละครับ ท่านเดือดร้อนยังไง ก็ให้ไปกู้ที่ ธนาคารของรัฐบาลทุกสาขาเลยครับ ธนาคารพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือทุกๆท่านที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับ